สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ฝนตกแล้วเด้อพี่น้อง นี่ฝนตกใช้สงกรานต์ยังคักเลยนะครับ โอ้ยนำลงมาคักๆพี่น้องสมกับฮ้อนมาดนครับ มื้อนี้วันที่สิบหกนะครับสิบหกเมษา ฝนนำลงมายังคักเลยพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ พุ่นแม่บ้านล่างถ้วยล่างจานตากฝนเรียนน้ำฝน
น้ำบ่มีน้ำบ่ไหลพ้อดี
เอ ยคักขนาด น้ำก็แห้งแล้งพี่น้อง อาศัยน้ำฝนนี่ละ สูบสระไว้นะครับว่าสิจกสระนี่จักสิเป็นยังไงครับนี่มืออื่นนี่ โอ้ยน้ำลงมาคักๆโลดฝน นี่ครับพี่น้องซุ่มเย็นซุ่มเย็น อ้าวคัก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  นี่พี่น้องบรรยากาศฝนตกยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็เวลาก็ ประมาณหกโมงกว่าหกโมงแรงกว่าครับ นี่พี่น้องฝนนำลงมามืดฟ้ามัวดินเลย มองนี่ก็โคกหนองนาสวนศิลป์บ้านหนองลูกพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซุ่มเย็นน้ำกันเด้อพี่น้องสมกับแรงมาดน โอ้ย ต้นไม้ได้น้ำแล้วบัดนี้ พุ่นต้นมะฮุงเอ็นไว้พุ่น <laughs> เพิ่นล่มพี่น้องเพิ่นล่ม นี่ครับบรรยากาศยามค่ำคืนฝนตก เอาละวะนี่ตากฝนล่างสวยล่างจานนี่ นี่มันคัก แม่โยแม่โยนี่ พุ่นพี่น้องต้องน้ำก็ได้หลายกระแปงหลายกระคุแล้ว
ลงไว้น้ำบ่ไหล
แรงคักน้ำประปาหมู่บ้านก็บ่ใครไหลพี่น้อง นี่เขาก็อาศัยน้ำฝนนี่ละ พุ่นก็ได้หลายเติบแล้ว นี่
เอาเอากะละมังสิคะน่ะมาลองไว้แม่จะแยกไว้นะลูก
นี่มีคุมีคุถังกะละมังนี่ยังก็ห้องไว้พี่น้องน้ำฝน น้ำฝนนี่ก็เป็นน้ำดีมากๆนะครับ หดน้ำให้ต้นไม้นี่เป็นสิบมือกับว่าทอฝนตกมือเดียวพี่น้อง พุ่นโอ้ยแห่งน้ำลงมากคักๆ นี่มาหนักๆเด้อฝนเอ้ยอ้าวนำลงมา โอ้ ดีใจครับพี่น้องฝนตก บรรยากาศวันฝนตกวันฝนพรำอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์มื้อนี้ ได้น้ำแล้วพี่น้อง ได้น้ำเติมสระแล้ว นี่เมื่อวานเมื่อก้อนก็สูบสูบสระไว้นะครับ ว่าเสียเอารถมาจก นี่ฝนนำลงมาใส่อีกแล้วพี่น้องนี่ อ้าวคักคักคักบัดนี้ คักอีหลีพี่น้อง นี่บรรยากาศฝนตกนะครับ อ้าวซุ้มเย็นครับพี่น้องซุ้มเย็น นี่ ครับพี่น้องจะเอาไว้ซับนี้สากอนนะครับ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนเบิงส่งแล้วบ่เศร้าง่ายดอกครับฝนมือนี้ นี่สุดยอดเลยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ เล่นน้ำฝน <laughs>